จริงๆแล้ว One System ก็คือระบบที่จะนำพาให้เราไปสู่ Passive Income
แล้วก็เป็นเหมือน center ในการเรียนรู้แล้วก็ส่งต่อเชื่อมโยงให้คนมองเห็นเหมือนเรา
คือระบบการเรียนรู้ที่พัฒนาสมาชิกไอยราให้สำเร็จ
คือระบบที่เป็นหนึ่งเดียวของบริษัทไอยรา แพลนเน็ต ที่ สามารถพัฒนาองค์กรให้เติบโตอย่างยั่งยืน
เหมือนกับว่าเป็นระบบกลาง ซึ่งคนเข้ามาปุ๊บก็จะรู้ว่าอ๋อต้องใช้ One System นะ One System นะ
จริงๆแล้วระบบนี้คือระบบที่ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย
ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้นะครับแล้วเราทำตามระบบที่กำหนดไว้นะครับมันตอบโจทย์ได้เลย
แต่ถ้าไม่มี One System เกิดขึ้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยคนจำนวนมากจะทำงานในทิศทางที่แตกต่างกัน
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นระบบที่สามารถส่งต่อรุ่นสู่รุ่นในรูปแบบของโลจิสติกก็ว่าได้นะครับ
ก็เป็นเหมือนการเรียนรู้นะคะในลักษณะของการทำธุรกิจทั่วไปนี่แหละค่ะแต่เราสร้างระบบขึ้นมาเนี่ยค่ะที่ให้ทุกคนเนี่ยเดินไปในทิศทางเดียวกัน
เพียงแต่ว่าตอนแรกเราจะต้องเคลียร์ตัวเองนะครับให้เข้าใจก่อนนะครับว่าเราเข้ามาสู่บ้านไอยราอย่างไรนะครับ
One System คือระบบในการเรียนรู้ที่มีมาตรฐานแบบเดียวกันทั่วประเทศที่สามารถที่จะพัฒนาสมาชิกในองค์กรนั้นให้มีความรู้ทักษะในการทำธุรกิจได้อย่างถูกต้อง
และที่สำคัญคือ One System ทำให้เราเนี่ยเป็นระบบเดียวกันทั้งบริษัทเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกครับ
เป็นเครื่องมือที่เข้าถึงกับกลุ่มนักธุรกิจทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโซเชียลในโลกออนไลน์หรือว่ากลุ่มที่เป็นออฟไลน์สามารถทำร่วมกันไปได้เลย เป็นแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดนะครับที่สามารถป้อนเข้าสู่กลุ่มนักธุรกิจได้ทุกกลุ่มครับ
เพราะว่าใครๆก็ทำได้และประสบความสำเร็จได้เร็วมากระบบการเรียนรู้และการพัฒนาคนของเรานะครับถือว่าสุดยอดมากณเวลานี้
One System นะครับจึงเป็นคำตอบที่ทำให้ Passive Income เกิดขึ้นได้จริงนะครับและชีวิตนะครับก็จะเป็นมากกว่าคำว่ารวยคือมีคำว่าอิสรภาพทางการเงินกับเวลาอย่างไร้ขีดจำกัดครับ
One System.